Toilet Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะครับ ผมเห็นว่าทับ โอ บี ผมก็เลยมาเลย บอกเพื่อนไปแล้วกันแต่ทุกคนอ่านนะ ผมขี้เกียจอ่านให้ละ ผมวางตัวอะไร โอ้ตัวใหม่ด้วย โอ้โห ตัวใหม่ ตัวใหม่ ตัวนี้ยังไม่ได้มาใหม่สุดนะ ท่านฮิวแมนเนี่ยมาใหม่ ผมมีบั๊กวางไว้ตรงนี้ด้วย ผมไม่วางด้วย อือหือ ชิงชิงชิง ชิง ชิงชิงชิง ชิง โอ้โห เสียงเพราะมาก ผมนั้นจะต้องเก็บเงิน วางไททันคล็อกแมนก่อน ต้องเก็บเงินจริงๆนะ กินปลาทุกคน แบบนี้มีปลาหมึกยักษ์ เมื่อกี้โทรศัพท์ผมร่วง นี่ทุกคน แม่ผมสามารถขึ้นมาสูงสุดได้เลย อ่ะ ผมขึ้นมาจุดที่สูงที่สุดในเกมนะ อ่ะ จุดที่สูงที่สุด ยาวอ่ะ ยาว ขึ้นมาได้แล้วทุกคน ขึ้นได้แล้ว ขึ้นถึงแล้ว เย้ นี่ สูงที่สุดในเกมแล้ว ยับอืม ไม่บั๊กด้วย อ๋อ ไม่ใช่ของเพื่อนผม แต่ตรงเนี้ยของเพื่อนผม ของเพื่อนผมวางไปละสามตัวเลย อ่ะ อ่ะ ดูดาวกี่วิเนี่ย มันต้องไปถึงเว็บให้ไกลที่สุดอะทุกคน ใครเคยเล่นไปถึงเว็บหนึ่งร้อยแล้วบ้างบอกผมด้วยนะครับ ต้องพูดความจริงนะครับ ถ้าใครไม่พูดความจริงผมไม่ชอบนะ ตอนนั้นก็มีคนโกหกผมไปแล้ว ผมก็ไม่เชื่อ ผมก็เลยไม่ชอบเพราะเขามาอวดผม ใครอวดผมนี่ระวังนะ มันต้องเป็นคำถามที่ผมบอกเท่านั้นนะครับทุกคน อุ้ย มาอีกตัวหนึ่ง อ๋อ ตัวนี้ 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 Speaker Woman มีตัววาง ตัวปืนไฟมาด้วย เอาตัวปืนไฟมาเลย ทิ้ง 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 อีกนัดเดียว Skip skip อ่ะเราดูว่าเขาจะ skip กันไหม อุ้ยนี่โตะแดงของใครเนี่ย อ๋อ ปืนไฟนี่ damage ก็ดีดี อ่ะ ทำ damage ได้ดีนะตัวปืนไฟ ให้ผมเก็บตังค์ดีไหมเนี่ย จริงๆผมไม่อยากเก็บตังค์ เป็นเลเวลสองในปืนไฟ ที่โตะแดง ดูดาวหนึ่งวิ หนึ่ง หนึ่ง แต่ตัวเนี้ย ดาวนานสุดละ อ่ะ ได้เวลาแล้ว ให้สักครั้งมันออกโรงเลย อย่าพิมพ์โอมอีโมจิออกมานะ ผมผมรู้เวลาใช้ต้องใช้ตอนไหน skip อ่ะ ยิง โจมตี โจมตี ตี หลุดไปแล้วไม่เป็นไร อืม หลุดไปอีกหลุดไปอีก หลุด ทำไมพวกนี้มันทำงานไม่ได้เลย ทำไมเขาไม่ up level ไม่ up level เลยทุกคน พอปืนไฟยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิง ซิงซิงซิง ผมจะพูดว่าอย่างนี้นะซิงซิงซิง เดี๋ยวผมลองมาได้ก่อน Speaker Woman คือตัวดีเลยนะ ซิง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  ซิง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  ซิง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  เข้ามาสิครับเข้ามาก็มาสิครับไซโคแมนรออยู่นะ โอ้โหดาวแตก หนึ่งสองสามเข้ามาเลย ปิ้ง หนึ่งสอง เรียบร้อยแตก เฮ้ยมีวงปืนแล้วช่วยตรงนั้นได้แล้ว ช่วยได้จริง คนที่ที่เอามาวางตรงนี้นี่ก็ ไม่ค่อยฉลาดเลย นี่มันต้องมาเกะกะพื้นที่มากๆเลยแต่ว่ามันเป็นตัวของผมนะมันไม่เกะกะพื้นที่ ไม่เกะกะพื้นที่เลย ผู้ยิง สวยแล้ว ไม่มีตัวดัก อ๋อมีเนี่ย นัดเดียวก็แตกก็ถ้าเจอปืนไฟ เอานัดเดียวไม่แตกต้องสองนัด แตก เร็วเท่าไหร่ก็ยังก็โดนยิงอ่ะ ยิงยิง เอ้า โอ้ ตัวนี้คือตัวอะไรกันนะ สกิปดิผมอยากรู้ว่าว่าคือตัวอะไรกัน อือหือ ปืนไฟ สงสัยเพื่อนผมน่าจะเก็บเงินมั้ง เก็บเงินอยู่มั้ง ผมอัพตัวฟาร์มเงิน จะอัพเลเวลตันเลยเหรอ อีกเลเวลเดียวก็ตันแล้วซิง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  โอ้โห ยิงยิง ยิง ยิง ยิงได้แล้วอ่ะอัปเกรดอ้อมีตรงวงเล็บตรงนี้เพิ่ม ปืนเมื่อกี้บอกแล้วแต่เปลี่ยนสีนะทุกคนปืนเปลี่ยนสี ปิดมาอย่างนี้ก็ไม่รู้รอไททันคล็อกแมน ซิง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  ไททันกล่องคริสต์มาสมา ไททันกล่องคริสต์มาสนี่ไม่ค่อยดีนะ ไททันของคริสต์มาสผมว่าไม่ดีเลย มันต้องเก็บเงินโคตรเยอะเลยทุกคนไททันกล่องคริสต์มาสอ่ะ มันเก็บเงินเยอะผมก็เลยไม่ค่อยชอบ อืม damage โคตรแรง อย่างนั้นทีวีมามาจากไหน อย่างนั้นทีวีมามาจาก แล้ว แล้วมาจากไหน ไม่ใช่ตรงนี้แน่นอน ตรงนี้แน่นอน ฟังขนาดนี้และใช่เลย ฟังสักขนาดนี้และต้องใช่ ถ้าเทนฟกแมนอย่าลืมจัดการด้วยนะ มีแต่กระสุนนัดสีแดง สกิปด้วย ให้เพื่อนผมนี่โอ้โห มันน้อยที่สุดละอัพเลเวลตัน จะอัพปืนไฟอย่างเดียวเลย แล้วเดี๋ยวค่อยไปวางแผนสิ่งที่ว่ามาอัปเกรดทีหลังแน่ แต่ผมขอเชิญเขาดูดิว่าเขาจะรับไหม อ่ะ เพื่อนใหม่ มันก็ต้องเรียกว่าเพื่อนใหม่ ซิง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  ตัวนี้นอนหลับ นอนหลับเด็ก ทำไมเพื่อนผมไม่บอกผม ก็ต้องโยนระเบิด เกลียดการโยนระเบิด skip เลย skip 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 อือหือ ทำไมมันไม่ skip นี่ โอ้ย อันนี้ เขาใช้ได้อยู่ แต่ว่า ตัวเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซิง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  มีคนกด skip แล้ว โอ้ยแล้วก็แล้วก็แล้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้ว โดนหนึ่งนัดด้วย เรียบร้อย up level สองได้เลย ได้แล้ว เลเวลสอง ก็ damage เพิ่มขึ้น นิดนึง ยาละก็เพิ่มขึ้น อัปเกรดตัวฟาร์มเงินก่อน ให้ตันเลย ตามให้ตันเลย ตัวฟาร์มเงินเนี่ย ปิ้ว ปิ้ว แต่ตัวนี้ซิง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  ซิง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 มันไงว่าแล้วซิงซิงซิง ยังไงมันก็หลุดไม่ได้ โดนหมัดใครโดนหมัดนะไก่โดนหมัด ซิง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 เนี่ย จะเหยียบไหม ซิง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  อือหือ ซิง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  ยังไงก็เดินมารอดได้ฮะ ผมรอดไม่ได้ อืม อัปเกรดตัวฟาร์มเงิน ผมจะต้องอัปเกรดตัวฟาร์มเงินให้เวลตันก่อน อะไรอะ ดีไหมนาวาแต่ผมต้องต้องคอมเมนต์บอกเขางั้นคำที่ผม จะ อ่ะดี ไททันของแมนค่อยใช้ตอน วาระที่ที่ที่กำลังกังวล อืมเอ้าวางเพิ่มอีก จะโปเกิน ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะเนี่ย damage เท่านี้เลยเหรอ อ๋อไม่ใช่เริ่มต้นพูดว่า เริ่มต้น เริ่มต้น ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้ว แตก โยนเพียงแค่นี้ก็แตก พิษ ปิ้ว โอ้โหไม่ทำด้วยนะ ยืนเอ็กซ์พลอร์อยู่ได้ damage เพิ่มแล้ว อ๋อลดลงไม่นานลงไป พูดผิด แต่ว่า cooldown เร็วขึ้นหน่อย อ่ะคิดไป หนีไปอย่างไงก็โดน damage อยู่ดี อ่ะ ซิงซิงซิง จัดการเลยจัดการ จัดการอ้าวแตก อุ้ยอุ้ยซีนีมาอัปเกรดมาแล้วทุกคน อุ้ยเวลสองเลย แป๊บเดียวมาเวลสองเลยแล้วเพื่อนผมอ๋อมีเงินไม่พอ เพื่อนผมก็จะคิดว่าจะมีเงินพอหรือไม่เนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยให้ฟังเสียงว่าเสียงเป็นยังไง อ่ะก็เสียงปกติ ว้าวผมกดผิดแล้วอ่ะอ่ะ ไม่มีอะไรเลย อ่ะอ้าว นี่มันใช่ไททันอันนี้หรือเปล่าเนี่ย ดูไม่เหมือนเลย โอ้โหมีเสียงนกมารบกวนด้วยนะครับ มีเสียงนกมารบกวนด้วยทุกคนช่วยผมด้วย อ่ะ มันตอนนี้ผมต้องมีสมาธิเล่นหน่อย เบอร์สองอยู่เลย อืมจัดการ จัดการยิง จะมีเงินไหมเนี่ย อืมมีเงินอัปเกรดแล้ว ก็อัปเกรดไป มีเงินอัปเกรดแล้วก็อัปเกรดไป ทำไมท่านทีวีมัน จับจะได้อัพเวลาอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดเย้ คิดด้วย ปิ้วปิ้วแหลกแหลกหน่อยแหลกหน่อยทุกคน เป็นตัวเยอะเกิน ก็เลยแหลกทุกคน โหวตไม่ได้ทั้งที ครับเรียบร้อยนะ ผมมีเงินแล้ว ปิ้วปิ้ว ปิ้ว หยุดเวลาเลย ผมต้องใช้เวลาในเหมาะสม ให้ค่าตัวเลือด เลือดเยอะไปเรียบร้อย ไม่ไงมันต้องใช้ให้เหมาะสม เพื่อนๆผมมีเงินอัพยัง ผมไม่มี โอ้มันช่วยถอดปรสิตออก มันจะมันกำจัดปรสิต ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ใช้ได้ เอ้า ติ้ง เพื่อนๆผมมีเงินอะไร แต่ เออ ก็ มีเงินอย่างน่า แค่นิดเดียว อืมตัวนี้ มันเล่นไททันหรือเปล่า ไม่ใช่มันมันเล่นแต่งงานไททันนะ ถ้ามันมาเล่นงานไททันนี่โอ้โห อัพตันแกะยัง ตันยังไม่ตันหมดเลย เงินใกล้จะพอแล้วเนี่ยเร็วๆต้องมีเงินอีกนิดเดียว ย่า อัพเลเวลตันแล้วทุกคน ไม่มีวงเล็บช่วยแล้ว ย่า อ้าวอ้าวมันไม่พอเลยลืม ลืมสังเกตเลยทุกคน อัปเกรดไหมเพื่อนผมจะอัปเกรดไททันซีนีมาแฟนอัปเกรดไหมทุกคนเพื่อนผมจะอัปเกรดหรือเปล่า ต้องลุ้น ต้องลุ้นเอาอย่างเดียวครับทุกคน อ่ะ วงหมด เก็บดาบ ดูที่มันจะชักดาบตอนไหน อ่ะชักดาบ ฮะใครเมื่อกี้ มันคืออะไร มาจากไหน มาจากไหนเสียงระเบิดมาจากไหน ไม่ใช่ไททันกล่องคริสต์มาสแน่ๆ กดสคริปต์ เพื่อที่ผมจะได้มีเงิน เร็ว กดสคริปต์ เพื่อนทีมันอัพจับเกตแล้วเนี่ย ผมยังไม่มีเงิน อะไรกันเนี่ย โอ้ ให้จัดการตรงนั้นต่ออีก เนี่ย อือหือ กว่าจะอัปเกรดได้นะโอ้โหเพื่อนผมยังไม่อัปเกรดอีกเหรอ โอ้โหทำไมเพื่อนผมไม่อัปเกรดเลยเนี่ย อ่ะมาแล้ว บอส วงเล็บอันนี้ได้ใช้อยู่ โอเค คลิปหนึ่ง ให้ทำหน้าที่ด้วย เจ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสอง ศูนย์กด ไปแล้ว เร็วเร็วเร็ว เรียบร้อย เกือบแพ้แล้วทุกคน มาได้สักที ตอนนั้นยังไม่ถึง ยังไม่ผ่านเลยทุกคน โอ้ เกือบแพ้ ผมนี่เกือบแพ้เลย เดี๋ยวทำไมเพื่อนผม skip ดิใส่ skip ไหมเนี่ย ถ้า skip คนหนึ่ง จะได้แล้วเนี่ย ตัวใบเลื่อนนี่เริ่มเริ่มไม่ไหว สู้ไม่ไหว อ่ะลองดู ถ้าผมมีเงินยัง จริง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  โอ้ยมีเงินแล้วอัปเกรดแล้วด้วย อืม damage แรงเลย นอนไม่หลับด้วย หืมผมยังไม่เห็นเม็ดสีเขียวเลยนะเนี่ย กิบบี้ตัวนี้ หืม แลนทีวีแมนจัดการเลยอ่ะ เพราะนึกว่าตรงนี้มันมี มีไอมันมี ไอพ่นออกมาเนี่ย มันจะไปช่วยไททันฮอกแมนได้ไหมช่วยได้แค่ตัวเดียวเนี่ย แต่ไม่เห็นเม็ดสีเขียวนะ อ่ะงั้นผมต้องสังเกตดู อ่ะสังเกตดูว่าจะเจอเม็ดสีเขียวไหม บางคนโชคดีเจอเม็ดสีเขียว เม็ดสีเขียวจะโผล่ไหม ก็จะเม็ดสีแดง ก็แต่เม็ดสีแดงเนี่ย โจมตีได้อยู่ โจมตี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  โจมตีเลยเอาเลย มันจะตายแล้วตายแล้ว คลิปหน่อย คลิปหน่อย ไม่มีงาน หรือไม่มีงานหรือไม่มีงาน ใกล้จะมีเงินละอีกนิดเดียวถึงห้าพัน ตัวนี้มา เป็นหกแมนจัดการอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เม็ดเขียวมา เม็ดสีเขียวมาเต็มเต็มเลยทุกคน เห็นละดูตรงนี้เนี่ยเจอเม็ดสีเขียวแน่นอน คลิปดิคลิป คลิป แพ้แพ้แพ้แน่นะไม่ skip อะ skip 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 แพ้แน่ทำไม skip อะ ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ เอ็น หนักหนักดิ ผมสคริปต์เนี่ย พอแต่แพ้สิ่งนี้มามานับเก็บยังโจมตีได้อยู่ แต่มันโจมตีว่าผมน่าดี ไม่ แพ้แล้วทุกคน เพื่อนผมออกกันหมดแล้วครับ